สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะมาแกะพัสดุจากแม่ปูเป้และน้องเฌอแตมนะคะ ช่อง
แตมซอรี่ค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะมาลุ้นกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะ ที่น้องเฌอแตมส่งมาให้
ตื่นเต้นมาก
อุ้ย
ตัดได้แล้ว
ตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็แกะสกอตเทปแล้วก็เชือกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวก็จะเปิดให้เพื่อนๆดูก่อน คืออะไร มาเป็นถุงๆนะคะ คืออะไร คืออะไรเอ่ย โอ้เดี๋ยวฟิล์มนะคะ
โอ้โห
ขอเก็บกล่องก่อนนะคะ
น่ารักมาก
คืออะไรอะน้องฟิว นี่นะคะ รูปน้องเฌอแตมและแม่ปูเป้ค่ะ
นี่ค่ะน้องฟิวชอบดูนี้มากเลย
นี่นะคะ รูปนี้ก็จะบอกว่าขอบคุณที่ติดตามค่ะ รูปนี้ก็จะเขียนว่ารักคุณเท่าฟ้า
ค่ะน้องฟิวนะคะ ก็จะเป็นแบบเพจน้องเฌอแตม IG น้องเฌอแตมนะคะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องเฌอแตมและแม่ปูเป้ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมาอ่านโน้ตกันค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ น้องฟิล์มและน้องฟิว Happy Channel สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
แม่ปูเป้กับน้องเฌอแตมนะคะ จากช่องแตมสตอรี่นะคะ ก็ขออวยพรให้น้องฟิล์มและน้องฟิวและครอบครัวนะคะ
จะ
มีความสุขสมหวัง
ขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ Subscribe เยอะๆ แฟนคลับรักเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ แม่กับเฌอแตมก็เป็นแฟนคลับหนูสองคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายแม่ฝากสกุชี่เฌอแตมให้เป็นของขวัญปีใหม่มาด้วยนะคะ รักค่ะ แม่ปูเป้และน้องเฌอแตมจากช่องแตมสตอรี่นะคะ
นี่นะคะกุชชี่น้องเฌอแตมมีสองอัน
ใช่นะคะ หน้าตาเหมือนน้องเฌอแตมมากเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสกุชี่ที่แม่ปูเป้ ส่งมาให้นะคะ ก็จะมี4ชิ้นค่ะ ก็จะเป็นสกุชี่เฌอแตม2ชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นเบอร์เกอร์1ชิ้น แล้วก็เป็นขนมปังนะคะ
จะ
นี่เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะลองแกะออกมาเล่นดูนะคะ นี่นะคะสกุชี่น้องเฌอแตม ก็จะหน้าตาเหมือนน้องเฌอแตมเลยนะคะ
ผมก็สั้นๆเหมือนน้องเฌอแตม
ก็จะเป็นถัก มัดผมสองข้างนะคะ จะเป็นแกะสองข้าง นี่นะคะ เหมือนใกล้หน้าหนาวแล้วใส่ชุดเสื้อแขนยาว นี่นะคะสกุชี่น้องเฌอแตมก็น่ารักมากๆเลยนะคะ
กลิ่นหอม
ฟิล์มกับฟิวชอบมาก สกุชี่น้องเฌอแตมนะคะ ที่แม่ปูเป้ส่งมาให้ฟิล์มกับฟิวนะคะ ฟิล์มกับฟิวก็จะเก็บไว้นะคะ เก็บไว้สะสมเลยนะคะ เพราะว่าหายากมาก
น่ารักมาก
มีที่นี่ที่เดียวนะคะ จากแม่ปูเป้ นี่นะคะ ต่อไปฟิล์มกับฟิวก็จะมาแกะสกุชชี่2ชิ้นนี้นะคะ
จะ นี่นะคะเหมือนแบบเป็นแฮมเบอร์เกอร์
อันนี้ของน้องฟิว
slow หอมมากเลยค่ะซูชิ
นี่นะคะก็จะเป็นกลิ่นขนมปังค่ะของฟิล์มนะคะ เป็นหน้ายิ้มแล้วก็ตรงขอบนะคะจะเป็นเบอร์เกอร์
ของน้องฟิวนะคะกินหอมมากเลยเหมือนกินขนมปังนะคะ
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะลองบีบดูค่ะว่าจะ slow ไหม
นี่
slow
นิ่มๆ
slow มากเลยนะคะ กลิ่นก็หอมมากด้วยค่ะ ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะเก็บเป็นคอลเลกชันเหมือนกันนะคะ
ไอ้ฟิวลองบีบ
แล้วก็เป็นสกุชชี่น้องเฌอแตมด้วย
ดังบีบ
ไหน
อู้
slow
อันนี้ slow
slow มากเลยนะคะ นิ่มมากด้วย
กินขนมปังอันเนี้ย
ใช่ ขอบคุณน้องเฌอแตมและแม่ปูเป้มากเลยนะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้ฟิล์มกับฟิลก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ กับโปสการ์ดค่ะ
จ้าน่ารักมากเลยนะคะ
ฟิล์มกับฟิลชอบมากเลยนะคะ สกุชชี่4ชิ้น แล้วก็โปสการ์ด3ใบนะคะ ฟิล์มกับฟิลก็จะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
จ้า
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel
Happy Channel
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย